วันนี้เราจะมาแข่งกันนะคะว่า ใครคือผู้ที่มีความตลกอยู่ในหัวใจอยู่ในเส้นเลือดอยู่ในกระดูกเข้ากระดูกดำมากที่สุด คุณมั่นใจความตลกของตัวเองมากแค่ไหน
0% เลยค่ะ
โอเคค่ะชาชนะไป เดี๋ยวดิได้ที่ไหนกันล่ะคะ ยังยิงเยาปากกระเป๋ายิง
อุ๊ยอาจิออกกระดาษคุณไอชาออกอะไรคะ
ไอชาออกกันไกลเชื่อไหม
ขี้โกงมากเลย
ช นะ
โกงมากเลยคุณไอชาสาวโชว์ไอดอลชื่อดังโกงต่อหน้าประชาชนต่อหน้าต่อตา
อะ ใครบอกก่อนแพ้อยู่แล้วนี่ ใครบอกก่อนก็ต้องพ่ายแพ้ไปแล้วนะหนึ่งนะคนที่แพ้เนี่ยคนที่แพ้จะต้องเหมือนตั้งชื่อนะคะในทวิตเตอร์ว่ากำลังคบกับคนที่ชนะอยู่นะคะเป็นเวลา1 สัปดาห์นั่นเอง
ทำให้แบบรู้ไปหนึ่งอาทิตย์เต็มๆเลยใครมาแบบส่องทวิตเตอร์หรือเข้ามาคุยในทวิตเตอร์ก็จะรู้เลยแบบ
ใช่ใช่ ว่า
เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยแพ้เกมมา
คนนี้เป็นของใคร ใช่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 
ใช่เป็นตราบาปไปหนึ่งอาทิตย์นะคะ
มันตาบาปขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
เออ ขอโทษนะ เราคงตอบตรงๆไม่ได้แต่ เธอคิดเองแล้วกัน <laughs> ให้มองอาจิเป็น life coach นะคะ
ค่ะ
และฟังสิ่งที่อาจิจะพูดให้ดีๆในวันที่คุณไอชาเศร้าเสียใจคำพูดของอาจิจะเป็นแรงบันดาลใจให้ไปต่อ
อืม
ชีวิตนะคะ มันสั้นแต่พอยาวเนี่ยจะเป็นชีวิต ค่ะ คุณไอชาอาจิเห็นหน้านะ หน้าคุณไอชา คุณไอชาคุณไอชา คุณไอชาเก็บเสียง
ค่ะ
เก็บเสียงด้วยวิธีไหนคะเนี่ย
โอเคผมยอมแล้วก็ได้ ผมเกลียดอ่ะ ผมเกลียดอ่ะแล้วทำไมต้องมา เป็นโอ้โห นี่มันมุกอะไรกัน มาต่อไปตาผมบ้าง ตาผมบ้างดิ
มาเลย
ตาสุ่มบ้างตรุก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 
อือฮึอือฮึ I'm ready come on
โอ้ยโย อาจิมีคนที่ชอบอยู่ไหมคะ
มีค่ะ
ชอบเขามากไหมอะ ชอบเขามากเลยปะ
มากค่ะ มากๆเลยค่ะ
คือเราอยากจะบอกว่าคือ ถ้าเธอชอบเขาอะ คือ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
แล้วผมก็หลุดขำเอง อ่ะอาจิขำอาจิขำที่ไอชาขำโอเคอาจิโดน1
เดี๋ยว
คะแนน
เอ้า เอ้า อ้าวแต่อาจิไม่ได้ขำมุกฮัลโหล
เขาเรียกว่าคนที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งขำถึงแม้ว่าเจียงไม่ได้เล่นมุกเขานั่นแหละค่ะเป็นตลกตัวจริง
มันมีวิธีนี้ด้วยสินะคะ
โอเคคือจริงๆแล้วจะเล่นว่าถ้าเธอชอบเขาอ่ะ เขาถ้าเธอชอบเขาเขาบนหัวเราก็มีนะเธอชอบเราไหม เธอชอบเราไหม เรามีเขา ถ้าเธอชอบเขา เรามีเขาบนหัวนะ เธอชอบไหม
อ่ะฮะ พยายามได้ดีนะ A for effort ค่ะคุณไอชา
ฝากไว้ก่อนเธอฉันทำให้เธอ ต้องเขียนใน Twitter ว่าเธอเป็นของฉัน